พี่หมีสวัสดีครับก่อนรับชมวิดีโอรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ นายเป็นหินเหรอ ทำไมไม่ขยับตัวสักนิดเลยล่ะ หลังจากการเอาชนะปีศาจตัวใหญ่นั้นได้ ในใจของฉันก็มีเป้าหมายเพียงอย่างเดียว นั่นคือแข็งแกร่งขึ้นไปสู่ระดับที่มากขึ้น ทุกครั้งที่ฉันเลเวลเพิ่ม ฉันจะรู้สึกว่าตัวเองสมบูรณ์แบบมากขึ้นเสมอ และยังสดใสเหมือนได้ระบายบางอย่างออกไปด้วย ไม่ใช่แค่ความรู้สึกเท่านั้น เมื่อฉันได้เลื่อนเลเวลจาก2ไป5 มันทำให้เรียนรู้3ทักษะใหม่อย่างแน่นอน พวกมันคือการควบคุมมานาขั้นพื้นฐาน การเสกไฟขั้นพื้นฐาน และเพลิงจู่โจม ปีศาจป่าเถื่อน skill พวกนี้มันทำงานคล้าย ระบุตัวตน มันเป็นแค่ความรู้สึกเหมือนมีมาตั้งแต่เกิด เพียงแค่คิดใช้งานพวกมันก็ช่วยฉัน เพิ่มเลเวล ทุกที่ที่ฉันไป ฉันต้องเจอทารกปีศาจที่มีนิสัยดุร้าย พวกเขาโจมตีฉันไร้ซึ่งเหตุผลใดๆ เหมือนกับปีศาจตัวโตนั้น พวกเขาต้องการฆ่าฉัน และฉันจะไม่ปล่อยให้มันเกิดขึ้น ฉันไม่ได้สนใจว่าพวกเขาจะโจมตีฉัน เพราะท้ายที่สุดแล้วการเอาชนะพวกมันมีแต่จะทำให้ฉันแข็งแกร่งมากขึ้น และมันมีปัญหาเล็กๆอยู่อย่างหนึ่ง นั่นคือฉันกำลังถูกติดตาม เฮ้ย ปีศาจป่า นั่นเป็นของฉันนะ ตอนแรกฉันไม่ได้ใส่ใจมัน เขาอยู่กับคนอื่นที่ไม่ได้ดุร้าย และดูเหมือนเขาไม่ได้ต้องการทำร้ายฉันด้วย ดังนั้นฉันจึงให้เขาติดตามฉันมา มันน่ารำคาญมาก ฉันจะ level up ถ้าเขาไม่ทำแบบนั้น แต่เมื่อใดก็ตามที่ฉันสู้ เขาจะเข้ามาร่วมด้วย และแย่งการฆ่าของฉันไป ยังไงก็ตาม ฉันจะเอาชนะปีศาจดุร้ายตัวต่อไปให้ได้ ก่อนที่เขาจะเข้ามาแย่ง และแม้ว่าเขาจะไม่ได้ฆ่าพวกมัน ตราบใดที่เขามีส่วนร่วมในการต่อสู้ ฉันก็ยังได้รับค่าประสบการณ์น้อยลงอยู่ดี เอาจริงดิ เอาชนะหนอนปีศาจเลเวล 6 ค่าประสบการณ์ถูกลดน้อยลง จากการเอาชนะศัตรูด้วยความช่วยเหลือจากผู้อื่น แต่ฉันไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือจากเขาด้วยซ้ำ ฉันสามารถเอาชนะด้วยตัวเอง ดังนั้นฉันจึงพยายามหนีจากเขา เมื่อฉันเพิ่ม status ฉันจะเน้นไปที่ความคล่องตัว ควบคู่ไปกับสติปัญญา เซวอส สายพันธุ์ทารกปีศาจ สายพันธุ์ย่อย หนอนปีศาจเลเวล 6 ทักษะทั่วไป ควบคุมมานาขั้นพื้นฐานเลเวล 1 ระบุตัวตนเลเวล 3 ทักษะเผ่าพันธุ์ เข้าใจภาษาครอบจักรวาลเลเวล 1 status point status คงเหลือ 0 พลังชีวิต 8 ความแข็งแกร่ง 8 ความคงทน 7 สติปัญญา 12 ความคล่องแคล่ว 15 ทักษะ point ทักษะคงเหลือ 1 การเสกไฟขั้นพื้นฐานเลเวล 2 เพลิงจู่โจมเลเวล 4 ช่องใส่ skill ว่าง 3 น่าเสียดาย เขาก็เพิ่มค่าความคล่องตัวด้วยเหมือนกัน อยู่ตามฉันได้แล้ว ฉันไม่สามารถทนสิ่งนี้ได้อีกต่อไปแล้ว ต้องขอบคุณเขาที่ทำให้ฉันลงค่าความคล่องแคล่วมากกว่าสติปัญญาซะอีก ฉันจึงหนีออกมาอยู่คนเดียวได้สักที แม้ว่าอย่างหลังจะมีประโยชน์ในการต่อสู้มากกว่าก็เถอะ และเมื่อฉันลงค่า status เพื่อหนีจากเขาได้ครู่เดียว เขามักจะใช้วิธีบางอย่างหาฉันเจอเสมอ เอาจริงดิ บางทีฉันควรฆ่าเขาทิ้งไปซะ แต่ถ้าฉันทำแบบนั้น ฉันจะเป็นเหมือนเจ้าปีศาจตัวโตนั่นหรือเปล่า ฉันจะไม่กลายเป็นพวกป่าเถื่อนใช่ไหม ไม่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 ฉันไม่ได้ดุร้าย ฉันไม่เหมือนพวกปีศาจป่าเถื่อนแบบนั้น และพวกเขาก็ไม่เหมือนฉัน ดังนั้นฉันจะไม่ฆ่าเขา ฉันก็แค่ต้องสลัดเขาไป เฮ้ พวกเขาอะเป็นใครน่า พวกเขาไม่ได้ดุร้ายใช่ไหม ทารกปีศาจเลเวล 9 ทารกปีศาจเลเวล 5 ทารกปีศาจเลเวล 4 ทารกปีศาจเลเวล 6 ทารกปีศาจเลเวล 6 ไม่ ฉันไม่คิดอย่างนั้น พวกเขาสมควรโจมตีเราทันที ถ้าพวกเขาเป็นพวกป่าเถื่อน ทารกปีศาจเลเวล 9 ตอนนี้ฉันเลเวล 8 แล้ว ดังนั้นเขาคือคนเดียวที่มีเลเวลสูงกว่าฉัน เดี๋ยวนะ เขาชี้มาที่ฉันเหรอ ฉันคิดว่าเขา แต่ว่า เขาต้องการอะไร ถ้านายต้องการบางอย่างจริงๆ นายเอาเขาไปได้เลยก็ได้นะ ฉันไม่ต้องการเขาแล้วเอาเขาไปจากฉันได้เลย นายเอาเขาไปได้เลยถ้านายต้องการฉันไม่ต้องการเขาอีกแล้ว ไม่เหรอ นายต้องการ นายเหรอ และฉัน นายต้องการแค่นายและฉันเหรอ ใช่ไหม เออ ฉันไม่คิดว่า มัน